สวัสดีครับ วันนี้มาที่เจ้า Facebook นะครับ วันก่อนเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับ สัญลักษณ์ เป็นรูปมือนะฮะ ที่คำสั่งใน Facebook นะครับ เห็นทั้ง PC เห็นทั้งมือถือเลย ก็ไปดูข้อมูลว่ามันคืออะไร มันเป็นปุ่มคำสั่ง Hello Hello เหมือน Hello อะครับ เหมือนทักทายนะครับ ก็คือการทักทายเพื่อน ผ่าน คำสั่ง Hello งงเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ สมมุติว่า นี่ฮะ เราเปิดมาแล้ว ตอนนี้เราจะไม่เห็นอะไร อันนี้คือหน้าของเรานะครับ สมมติอันนี้เป็น Facebook ของผม นายเจอรี่เนี่ย สมมติว่าจะทักเพื่อนไป ต้องเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนเราก่อนนะครับ สมมติว่า เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของ คุณบีเนี่ย แล้วก็จะเห็นอันนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ คำว่าสวัสดี หรือ Hello นั่นเองนะฮะ ก็กดเข้าไปเลยฮะ สมมุติกดเข้าไปนะ ปั๊บ พอกดเข้าไป มันก็จะมีคำสั่งพวกส่งข้อความ นะฮะ มันก็จะไปเด้งในของเพื่อนนะฮะ ไปดูของเพื่อน ปุ๊บ อันนี้คือของคุณบีนะฮะ มันก็จะขึ้นโชว์ครับ ปึ๊บ ว่าเจอรี่เนี่ยกล่าวทักทายมา ส่งไอคอนมือมาเนี่ย กดทักทายแล้วก็กดเข้าไปดู ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่หน้าของคุณเจอรี่ เพื่อให้เราตอบกลับนะครับ เราสามารถที่จะตอบกลับได้ก็กดเข้าไป ตรงรูปมือเนี่ย ปึ๊บ ปิ้ง เห็นไหมฮะ มีสัญลักษณ์ออกมาว่าจุดพลุเลยว่าปุ๊บเรากดทักไปแล้ว เรากดทักไปแล้วเนี่ย ก็สามารถส่งข้อความได้เลยนะฮะ เด้งเลย กลับไปที่หน้าของคุณเจอรี่จริงๆนะฮะ มันก็จะขึ้นว่า คุณบีเนี่ยทักทายตอบกลับแล้ว มันก็จะปิ้งระเบิดพลุแล้วก็กดข้อความปั๊บ มันก็จะเข้าสู่ message ของเรานะครับ สรุปง่ายๆก็คือนะฮะ มันช่วยให้เราหา message ของเพื่อนได้เร็วขึ้น แค่นั้นเองฮะ ในความคิดของผมนะครับ สมมุติว่าเราจะหาเพื่อนที่เราไม่ค่อยได้คุยเนี่ย มันหายากครับ เนี่ยสมมุติหาเงี้ย หาเพื่อนยากหน่อยก็กดเข้ามาแล้วก็กดทักทายไปเลย เราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยพร้อมจะคุยกับเราด้วยไงครับ สมมุติเรากดไปถ้าเพื่อนตอบกลับ กดเข้ามามันก็เด้งได้เลย ก็คุยได้เลยครับ เหมือนแบบ เหมือนเคาะประตูครับ ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ไหม อยู่ไหม แล้วก็เปิดประตูให้ก็แสดงว่าอยู่ แค่นั้นเองครับ สะดวกฮะ ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆฮะ ไปลองเล่นดูครับ สนุกสนานครับผม คลิปนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ